ใหญ่ คุณหญิงใหญ่
ทำไม
ทำดีๆไม่เอานะคะคุณหญิงใหญ่ เป็นไงล่ะ
เฮ้ยเศร้ามากเลยอ่ะ
เอ้ย นี่น้องสาว
โอ้ชุดยาวน้องเศร้าน้องเศร้า
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดด้วยเปลี่ยนชุดด้วย
มีแฟนแล้วไหม
มีแฟนแล้วไหมน้องน้อง โป๊โป๊นะคะคุณหญิงใหญ่ หญิงใหญ่โป๊นะคะไม่ได้ แล้วก็ดึงกระโปรงโชว์พุงด้วย
ชอบใจแหละ ได้ทีเขาแหละ
นี่
นี่เนเงินกับปาก
เปลี่ยนกันแล้ว